ก่อนอื่นเรื่องของความคมนะครับผม ความคมนี้นะครับแบตเตอรี่ที่ซื้อมานี่ถือว่าในระดับหนึ่งก็คือใช้ได้นะครับ ทั้งความคมของมุมของตรงกลาง
สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ผม ได้สองตัวนี้มานะครับ ด้วยความที่ว่าเห็นมันราคาถูกดีนะครับ ก็ซื้อ ซื้อมาลองใช้ดู เมื่อใช้แล้วก็จะนำมาแบ่งปันหรือว่ามา แชร์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ซึ่ง เป็นราคาที่ใกล้เคียงกันในราคาที่ถูก เดิมๆนะครับ ไม่ได้แต่งไม่ได้ทำอะไรเลย ก็คือซื้อมาแล้วก็แกะแล้วก็เอามาใช้แล้วก็มา คุยให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ ว่าเป็นไง ก่อนอื่นเรื่องของความคมนะครับผม ความคมนี้นะครับ แบตเตอรี่ที่ซื้อมานี่ถือว่าในระดับหนึ่งก็คือใช้ได้นะครับ ทั้งความคมของมุมของตรงกลางนะครับ ตัวนี้ลืมบอกไปนะครับ ผมผมผมใช้ไป แล้วผมเปลี่ยนฟันนะครับ ผมเอาสลับกัน ตัวนี้ฟันมันมาอยู่นี่ แล้วแล้วเรื่องของฟันนะครับ ตอนนี้นะครับมีคนที่ มีหลายบริษัทที่ทำกันแบบนี้ เพราะว่ามันลดเรื่องของความร้อนลงนะครับ ก็ ดีนะครับ ก็คือฟันบนนะ เป็นเป็นเซรามิกอ่าหลายหลายแบรนด์แล้ว ลดของ เรื่องของการความร้อนนะครับ ก็คือเหล็กสีเหล็กเนี่ยมันจะเกิดความร้อน เร็วกว่าการที่ใช้เซรามิกนะครับ เพราะนั้นหลายหลายแบรนด์มากๆเลย ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นเซรามิกในฟันบน อ่า อ่ะตัวนี้สลับกัน ซึ่งมันก็คมเหมือนเหมือนกันนะครับ แล้วทีนี้ที่มันต่างกันคืออะไรที่ผมเอาไปใช้งานนะนะครับ ผมใช้เป็น สองสาม เดือนแล้วนะครับ ผมถึงเอามา ผมไม่ได้แกะกล่องตอนตอนซื้อมานะครับ คมอยู่คมยังดีอยู่อ่ะบอกตรงๆเลยว่า ของถูกคมดีใช้ได้นะครับ แต่สิ่งที่มันยังไม่โอเคสำหรับผมนะครับ ในส่วนที่ของผมคิดนะครับ คิดว่ามันไม่โอเคเลยก็คืออ่าเรื่องของอะไร เรื่องของ ความแรงนะครับ ซึ่งก็เราเข้าใจนะครับ ตอนซื้อผมก็ ก็ดูข้อมูลแล้ว ซึ่งมันไม่ได้แรงมากนะครับ ก็คือไม่ไม่ถึง เจ็ดพัน รอบไม่ถึง แต่จะจำไม่ได้ว่าว่ากี่พันรอบนะครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วย แต่ที่แน่ๆก็คือสำหรับมือใหม่หรือมือที่สมัครเล่นเริ่มต้น สามารถตัดได้ผมก็ตัดได้นะครับ แต่ด้วยความที่ผมเป็นคนตัดเร็วนะครับ มันทำให้งานเราอ่ะมันช้าลงเพราะเราต้องตัดแบบ ทำงานช้าๆเหมือนเหมือนเหมือน slow motion นะครับ ทีเนี้ย ความคมความอะไรใช้ได้งานออกมาละเอียดแต่มันไม่ทันใจอ่า ถ้าเปรียบเทียบ ง่ายๆก็คือ มอเตอร์ไซค์เวฟก็เหมาะกับไปตลาดอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเราจะขับข้ามจังหวัดเนี้ยก็ต้องเป็น อาร์ สิบห้า หรืออะไรที่เป็น มอแรงๆขึ้นหน่อย ถ้าเราจะขับข้ามจังหวัดแล้วเราเอาเวฟถามว่าได้ไหมได้ก็อาจจะเลี้ยวไม่ถึงใจหรือก็เครื่องอาจจะร้อนอะไรประมาณนี้นะครับ เปรียบเทียบให้เพื่อนๆได้เห็น ถามว่าดีไหมดีใช้งานได้ดี แต่ความแรงมัน ไม่ได้ อันนี้ก็นำมาแบ่งปันนำมาเล่าประสบการณ์ให้ฟังเฉยๆนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งผมตัดสินใจซื้อตัวนี้อ่าผมผมสั่งจากจีนนะครับ รอนานนิดนึง แต่ก็ผมผมเห็นว่ามันเขียนว่าชาร์จนี่นะครับ เป็นเป็น ยู เอส บี นะครับ ผมก็คิดว่าเฮ้ย ยู เอส บี แสดงว่าเสียบกับโทรศัพท์ได้เลยไหม ปรากฏว่าออกมามันไม่ใช่นะครับ ยู เอส บี ตัวนี้ก็คือ เสียบกับหัว ของโทรศัพท์แบบนี้นะครับ ต่ออย่างนี้แต่สายตรงนี้ยังใช้กับโทรศัพท์ไม่ได้นะครับ ก็ต้องเสียบแบบนี้อยู่ พอเสียบแบบนี้อ่ะ มันก็เลยเอ๊ะมันยังไม่ตอบโจทย์ที่จริงอ่ะผมอยากได้ที่เอาสายของของที่ชาร์จโทรศัพท์แบบนี้ครับเนี่ยแบบเนี้ย แบบเนี้ยมาต่อเลยนะครับ ปรากฏว่าเออไม่เป็นไร ในเมื่อนี้มาแล้ว ซื้อมาแล้วก็ นำมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟัง แล้วตัวนี้เป็นยังไง ตัวนี้จะเป็นอย่างนี้อีกตัวหนึ่งจะเป็นอย่างนี้นะครับ ชาร์จเข้าไปนะครับ มันชาร์จอยู่ก็จะเป็นสีแดง ตัวที่ชาร์จของมันเนี่ย มันจะมามามีไฟมาเพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเครื่องมันนะไม่มีไฟบอกอะไรเลย เพราะนั้นเวลาเต็มมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นสีแบบนี้นะครับ เวลาที่แบตชาร์จอยู่ก็จะเป็นสีนี้ เพราะนั้นตัวเครื่องไม่มีมันก็เลยมีไฟมาตรงที่ชาร์จนะครับ ตัวหนึ่ง มีแค่สายมาให้แบบนี้นะครับ ไม่มีหัวชาร์จ อีกตัวหนึ่งมีมาแล้วก็แบบนี้นะครับ สองตัวนี้สูสีตัดพอๆกันสำหรับซื้อไปตัดเองในครอบครัวหรือว่ามือใหม่เริ่มต้นหรือจะมีแบตเตอรี่สำรอง ผมก็ว่ายังพอใช้อยู่นะครับ ไม่มีปัญหาไม่ต้องเปิดปากรับคมเลยนะครับ ซื้อมาก็ใช้ได้ ผมก็ใช้เป็น สองสาม เดือนแล้วก็ยังตัดได้นะครับผมแค่มันจะกินผมไม่เร็ว เพราะว่าความแรงของเครื่องมันจะไม่แรงมากเท่านั้นเองครับ อย่างอื่นก็ไม่มีปัญหา ของแถมทั้งสองตัวนะครับ เบอร์หนึ่ง สอง สาม สี่ ทั้งสองตัวเลย นำมาเล่าสู่กันฟังนำมาแบ่งปันนะครับ เพราะว่าใครคิดจะซื้อไว้เป็นตัวหลักเป็นตัวสำรองอะไรก็จะได้ หาความที่ว่ามันเหมาะสมแล้วก็เข้ากับ สไตล์การตัดของเราด้วยนะครับผม วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจในการเลือกซื้อเลือกใช้แบตเตอรี่ ให้เหมาะสมกับลักษณะการใช้งานของตัวเราเองนะครับ โชคดีมีความสุขทุกคนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ